วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารยุโรปฟิวชั่นที่กำลังมาแรงมากที่ถนนตัดใหม่พรานนกสาย 4 ค่ะ ร้านนี้นะคะ พวกเมนูเขาจะมีการดัดแปลงให้รสชาติเข้ากับลิ้นคนไทยแล้ว ซึ่งแพรชอบอาหารสไตล์แบบนี้มาก เพราะมันกินได้ทุกวันค่ะกินได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่เลี่ยนไม่เอียนจนเกินไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านของเชฟเทียน Top Chef Thailand มีเมนูน่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งแพรกินแล้วก็ชอบหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้าน TWIST ตั้งอยู่ที่ถนนตัดใหม่พรานนกขาออกก่อนถึงสาย1ร้านเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง4ทุ่ม สามารถจอดรถในเวิ้งเดียวกับร้านคลังยาเทพอาสาได้เลยค่ะ ก่อนมาแพรเห็นคลิปคนรีวิวร้านนี้ในเน็ตค่ะ เมนูเขาน่ากินหลายตัว แต่สิ่งหนึ่งที่แพรตั้งใจจะมากินเลยนะคะ ก็คือเมนูไก่ทอดยกตัวค่ะ ตัวนี้เป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะคะ แต่ว่าเขาคลุกกับเครื่องเทศสไตล์เม็กซิกัน ตัวละ 490 ใช้เวลาทอดประมาณ 40 นาทีนะคะ แล้วไก่เขาอะคือทอดออกมาสุกทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ ข้างนอกเครื่องเทศอะจะมีความแบบเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะ แล้วหนังไก่จะมีความบางกรอบ แล้วเนื้อไก่ก็คือนุ่มมาก และร้านนี้เขาจะมีซอส honey mustard มาให้จิ้มกินคู่กันด้วยค่ะ ซอสจะมีความออกเปรี้ยวหวานนิดนึง ส่วนนี้นะคะเป็นไก่ส่วนปีก แต่ถ้าใครไม่อยากนั่งฉีกนั่งดึงเองนะคะ ที่ร้านเขามีบริการสับเป็นชิ้นๆให้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้แพนลอกหนังไก่ออกมาทั้งตัวเลยค่ะทุกคน แผ่นใหญ่สะใจสุดๆ หนังไก่ในฝัน เมนูต่อมานะคะ แพรชอบมากเป็นสเต็กเนื้อ short rib ย่างค่ะ ที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นเนื้อซี่โครงนะคะ เอาไปซูวี 20 ชั่วโมง แล้วก็นำมาย่างจนผิวข้างนอกเขามีความกรอบคัดค่ะ และอันเนี้ยเขาก็จะเสิร์ฟมาคู่กับมันบด และข้างบนนะคะจะราดด้วยซอสจู ก็คือเป็นซอสที่เขาเอาไปเคี่ยวกับเนื้อผสมกับพวกไวน์แดงค่ะ ตอนราดซอสนะคะน่ากินมากๆค่ะทุกคน และจะบอกว่าเนื้อเขานุ่มมาก จานนี้ 1,380 ใช้เวลาทำพอสมควรเหมือนกันค่ะ เนื้อนุ่มแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลยนะคะ ใครไม่ชอบเนื้อเหนียวๆแนะนำจานนี้เลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็น pappardelle truffle ค่ะ จานนี้ 395 บาท ตัวเส้นพาสต้าแบบเส้นแบนนะคะ ที่ร้านเขารีดเองเป็นเส้นสด และที่ร้านนะคะเขาจะเอาเบคอนไปผัดกับพวกเห็ดต่างๆ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเส้นพาสต้าเส้นแบนที่ว่านะคะ คือเส้นแบนแล้วก็เส้นใหญ่มากค่ะทุกคนสีออกเหลืองๆ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะใส่เป็นซอสครีมเห็ดลงไปผัดค่ะ ซึ่งกลิ่นเห็ดก็คือไม่แรงนะคะ ซอสมีความข้นกำลังดี ตอนผัดออกมานะคะน่ากินสุดๆ แล้วข้างบนนะคะเขาจะขูดชีสใส่มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเบคอนย่าง top มาให้ข้างบนด้วยนะคะ จริงๆ จานนี้กินคนเดียวได้นะ แต่แพรว่ากิน 2 คนกำลังดีค่ะ เพราะเราจะได้แชร์กันทานเมนูอื่นได้ด้วย รสชาติไม่เลี่ยนเกินไปกินได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน จานต่อมานะคะ เป็นซัมกยอบซอนโลเมโซจานนี้ 420 ข้างบนจะเป็นหมูย่างเกาหลี 2 ชิ้นใหญ่ๆนะคะแล่มาแบบหนากำลังดี top ด้วยซอสโลเมโซเป็นซอสสไตล์สเปนทำจากมะเขือเทศนะคะ ผสมกับพริกหยวก และเมนูต่อมานะคะ อันนี้แพรก็ชอบ ชื่อว่า Seafood Market 495 บาท เซตนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ toast baguette ค่ะ อบมาข้างนอกกรอบนอกนะคะ ข้างในมีความเหนียวนุ่ม มีกลิ่นหอมเนยอ่อน และที่สำคัญนะคะ จิ้มคู่กับน้ำซอสที่รสชาติออกหวานๆ เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ คือเข้ากันเลยค่ะ ซีฟู้ดให้มาหลากหลายกุ้งตัวใหญ่ดี แล้ววันนี้นะคะ แพรจัด crab toast กับตัว twist toast มาด้วยค่ะ crab toast 325 ตัวนี้ข้างบนจะเป็นเนื้อปูก้อนใหญ่ๆนะคะ สดหวานมีประมาณ 2 ก้อนโตๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาแซลมอนอิคุระมาให้ด้วยนะคะ ซอสเขาจะมีความอมเปรี้ยวกินแล้วสดชื่นดีค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นของหวานที่แพรสั่งมาจัดเป็น berry brown sugar toast กับสังขยา toast มาจานละ 355 เท่ากันค่ะ ซึ่งตัวสังขยา toast ข้างบนเขาโรยเหมือนเป็นบิสกิตบิสคอฟมาด้วยนะคะ แพรว่ากินคู่สังขยากับไอศครีมนมเข้ากันดีค่ะ รวมๆเป็นร้านที่แพรชอบนะคะ เหมาะกับการชวนเพื่อนมากินแล้วหารกันทานที่สุดเลยค่ะ ลองไปทานกันดูนะ